สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะพาท่านผู้ชมไป ขึ้นไปเที่ยว อ่างเก็บน้ำซับปะกั้งค่ะ อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี ตอนนี้ย่าพรกำลังเดินขึ้นไปอยู่นะคะ จากพื้นล่างขึ้นมาก็เป็นเนินขึ้นมาค่ะ ก็เดินลำบากมากค่ะเพราะว่าทาง ก็ขรุขระไปด้วยหินนะคะหินลอยๆย่าพรก็ค่อยๆเดินค่ะ เพราะว่ากลัวจะล้มไป ย่าพรเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อตอนหน้าแล้งๆตอนเดือนพฤษภาหรือมิถุนาแถวนั้นน่ะ ย่าพรจำได้ไม่รู้ว่าเดือนอะไรแน่ จำได้ว่ามาแล้วก็บอกว่าจะ พามาดูน้ำตก แผงม้าตอนนี้ก็มีน้ำตกค่ะจนน้ำตกจะหมดแล้วเดือนที่แล้วมีน้ำตกแรงแต่ว่าย่าพรน่ะไม่สบาย ไม่สามารถที่จะมาพาท่านผู้ชมดูได้ วันนี้ก็เลยพามา เที่ยว อ่างเก็บน้ำซับปะกั้งนี่ค่ะ ตอนที่ย่าพรมาตอนนั้นเป็นหน้าแล้งนะคะ ต้นไม้ใบหญ้าก็มีน้อยกว่านี้ค่ะก็ไม่เขียวแบบนี้ก็แห้งแล้งน้ำก็น้อย แต่ตอนนี้น้ำเยอะแล้วนะคะเกือบเต็มขึ้นมาถึง บนถนนนี่เลยค่ะ น้ำเยอะมากเต็มที่เลย ย่าพรก็เดินขึ้นมานะคะ เดินขึ้นมาก็มาเจอ คนมาเที่ยวค่ะ มาท่องเที่ยวกันมีเขาขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา วันนี้ด้วย ย่าพรก็บอกขึ้นมาถึงได้ย่าพรก็นั่งก่อนค่ะ นั่งเอาพักแรงก่อนค่ะไม่ไหวเมื่อย เหนื่อยด้วยค่ะใจจะขาดเลย เหนื่อยมากๆเลย ตรงนี้ก็เป็นลานกว้างนะคะพอลาตอนหน้าแล้งก็จะไม่มีหญ้าแล้วค่ะ เขาไว้ กางเต็นท์นอนนะคะ อ่างซับปะกั้งก็มีเขาล้อมรอบนี่ตอนนี้ย่าพรกำลังเดินไปค่ะ ท่านผู้ชมก็พากันดูตามย่าพรไปนะคะว่าย่าพรจะเดินไปถึงไหน ทางนี้เดินไปเขาบอกว่าประมาณ500 เมตรค่ะ ที่จะไปถึง น้ำตก แผงม้านะคะ ย่าพรก็เดิน อีกไกลค่ะพอจะเดินถึง พอต้องเดินไปเรื่อยๆเหนื่อยด้วย เดินไปก็ดมยาดมไป เหนื่อยมากๆเลย ก็เดินค่ะ เดินอยากให้ ท่านผู้ชมได้เห็นธรรมชาตินะคะ ของ อ่างซับปะกั้งค่ะ เผื่อท่านผู้ชมท่านใดจะสนใจอยากมาเที่ยวบ้างนะคะ อ่างซับปะกั้งนี่อยู่ในเขตตำบลบ้านลำนะคะ อบต.บ้านลำค่ะ อบต.บ้านลำ อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรีค่ะ นี่ค่ะ อ่างซับปะกั้ง ในอ่างน้ำนี้ก็มีปลาบึกนะคะ เป็น10 ตัวเลยค่ะ เขาบอกตัวใหญ่เท่าคนเลย เห็นเจ้าหน้าที่บอกนะคะ ที่คราวที่แล้วย่าพรมาเที่ยวย่าพรก็เห็นปลาบึกขึ้นมา พ่นน้ำกันหลายครั้งเลยค่ะ ครั้งนี้มาก็เห็นมั่งแต่ว่าน้อยเพราะน้ำมันเยอะ น้ำเต็มเลยค่ะ เต็มเกือบขึ้นมาถนนเนี่ย แล้วต้นหญ้าต้นอะไรเงี้ยขึ้นมาเต็มหมดเลย เพราะว่าได้ฝนนะคะ ไม่ต้องรดน้ำด้วย ก็เลยขึ้นงามไปหมด เยอะแยะไปหมดเลย นี่ก็มีต้นไม้นะคะ ต้นไม้นี่2ต้นที่เขาล้มมา หักโค่นลงมา ขวางทางแต่ว่าเราเดินลอดไปได้ค่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็เลยไม่ได้ตัด เขาก็ให้เป็น เอาไว้คนถ่ายรูปบ้างอะไรบ้าง เพราะว่ามันไม่อันตรายค่ะ เราก็เดินลอดมาได้ง่ายๆ ตอนนี้ย่าพรก็กำลังเดินนะคะ มุ่งหน้าเดินไป น้ำตกแผงม้าค่ะ ยังไม่ถึงค่ะ อยู่ไกลๆนู่น ทางเดินที่ย่าพรเดินตรงนี้นะคะ เรียบ ไม่มีหินขรุขระค่ะ ไม่ใช่ทางขึ้น ถ้าทางขึ้นมันมีหินเป็นก้อนๆ ก็ต้องดูดีๆ อันนี้ทางขึ้นมาแล้วบนสันเขาเนี่ยไม่มีค่ะ เราเดินได้สบาย เพียงแต่มีต้นหญ้านะ แต่ก็เป็นทางแล้วนะคะ ต้นหญ้าก็อยู่ข้างทาง เราจะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามนี้เป็นสันเขาทั้งเลยนะคะ สันเขาที่ติดต่อมาติดมาเรื่อยๆ ต่อมาเรื่อยๆ มาจากจังหวัดนครนายกนู่น ติดไปจนถึงเขาใหญ่เลยค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ย่าพรบ้างนะคะ แล้วคลิปหน้าย่าพรจะพาถึงน้ำตก แผงม้าค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ